สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในนะฮะก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในสูตรรางวัลที่หนึ่งนะสูตรหกตัวซึ่งในงวดที่แล้วนะครับสำหรับในสูตรนี้แปดห้าเนาะออกแปดห้าสองแต่สูตรคำนวณได้แปดห้าสี่นะก็เข้าไปอยู่ในสองหลักเนาะเออนะฮะเข้าไปสองหลักนะฮะก็ในล่าสุดนะฮะมาดูกันแล้วกันนะก็ทั้งสองสูตรเลยนะครับสูตรนี้ในงวดที่แล้วก็เหมือนกันนะก็มีห้าสองเนี่ยถ้าถ้านำไปตัดห้าสองสี่นะถ้าอยู่ในนี้นะเออมันไปออกย้อนหลังเนาะห้าสองห้าศูนย์เลยนะครับในที่ในตรงนี้เนาะ อืมอ่าครั้งก่อนนี่ก็ไปออกย้อนหลังในตรงนี้เนาะสองสี่นะ <laughs> หรือว่าในงวดล่าสุดนี่จะซื้อแปดห้าหรือแปดสี่หรือห้าสี่หรือสามเก้า สามศูนย์หรือ อ่าเก้าศูนย์เนี่ยอยู่ในเนี้ย นะครับห้าเจ็ดหรือสองเจ็ดเนาะเออก็ลองดูแล้วกันนะครับอ่ะมาดูในสูตรนี้กันก่อนเลยนะฮะก็ลงงวดที่สามนะล่าสุดงวดที่สองที่ลงไปนี่ก็นะครับผลที่ออกนี่ก็จะเป็นนะครับอ่าหกตัวเป็นในที่ในแปด แปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสองก็ถือว่ามาในที่ในสองหลักนะครับในหลักร้อยกับหลักสิบเนาะมา มาดูมาตามมาต่อแล้วกันนะฮะในล่าสุดสำหรับในสูตรนี้เป็นสูตรห้าศูนย์สองเนาะสูตรห้าศูนย์สองสูตรนี้นะครับ ลงวันนี้ก็ลงวันที่สามเนาะอ่านะฮะ มาหาในที่ในหลักร้อยอ่าหลักหลักแสนนะหลักแสนก็ นำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเก้า หลักร้อยคูณด้วยสองหน่วยบนคูณด้วยสองหน่วยล่างคูณด้วยเก้า แปดเก้าเป็นเจ็ดสิบสองนะครับแปดสองเป็นสิบหก สองสองเป็นสี่ ศูนย์คูณเก้าได้ศูนย์นะครับก็จับคูณกันเนาะจับคูณกันแล้วก็จะจับมาบวกกันนะครับในที่ในตรงนี้นะฮะก็จะได้นะครับก็จะเป็นในที่ในหกบวกกันกับสี่เป็นศูนย์เหลือสอง สองฮะในหลักแสนส่วนในที่ในหลัก หมื่นนะครับก็จะนำในที่ในหลักพันนะครับคูณ อ่าหลักพันหลักพันคูณเก้า สิบบนคูณเก้า นะครับแล้วก็สิบล่างคูณเจ็ด สามตัวนะหนึ่งเก้าได้เก้า เก้าห้าเป็นสี่สิบห้า เจ็ดห้านะครับแล้วก็ห้าบวกห้าเป็นสิบเหลือเก้าในตรงนี้นะฮะได้ในหลักหมื่นส่วนในที่ในหลักพันนะฮะก็นำหลักแสนคูณเจ็ด หลักหน่วยบนคูณเจ็ด สิบล่างคูณสี่ แปดคูณเจ็ด แปดเจ็ดเป็นห้าสิบหก เจ็ดสองเป็นสิบสี่นะฮะสี่ห้าเป็นยี่สิบจะบวกกันหกบนกับสี่เป็นศูนย์นะก็ได้ศูนย์ในหลักพัน ส่วนในที่หลักร้อยหลักร้อยจะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเก้า แล้วก็หลักร้อยคูณด้วยสองหน่วยบนคูณด้วยสอง หน่วยล่างคูณด้วยเก้า แปดเก้าเป็นเจ็ดสิบสอง แปดสองเป็นสิบหก สองสองเป็นสี่ ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ หกบวกกันกับสี่เป็นศูนย์นะฮะแล้วก็เหลือสอง อ่า อ๋อนะครับขอไปโอ้ยนะผมไปเอาตรงนี้นะ มันต้อง เอาข้างบนตรงนี้เออหาในหลักร้อย นำหลักหมื่นคูณห้า พันคูณห้ากับเจ็ด แล้วก็หลักหน่วยนะก็คูณด้วยแปด หนึ่งห้าได้ห้า หนึ่งห้าได้ห้าหนึ่งเจ็ดได้เจ็ด ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ก็จะบวกกันห้าบวกห้าเป็นสิบเป็นเจ็ดนี่ เจ็ดในหลักร้อยนะครับส่วนในที่ในหลักสิบ ก็จะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยห้า หมื่นสองกับห้าพัน สิบบนสิบล่างแล้วก็หน่วยล่าง แปดห้าเป็นสี่สิบนะครับหนึ่งสองได้สอง หนึ่งคูณห้าได้ห้า หนึ่งคูณห้าได้ห้า แปดห้าเป็นสี่สิบนะฮะสองห้าเป็นสิบศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ จับบวกกันห้าบวกห้าเป็นสิบเหลือสองในตรงนี้นะฮะก็จะเป็นสอง ในในที่ในหลัก สิบนะ เจ็ดสองนะอย่าบอกนะว่าแปดนะถ้าแปดนี่เลขดังเลยเนาะเนี่ยก็หาในหลักหน่วยนะครับในในหลักหมื่นคูณสอง หลักสิบบนคูณหกแล้วแล้วก็สิบล่างดึงลงมาห้าหน่วยล่างคูณสอง หนึ่ง สองได้สอง หก ห้าเป็นสามสิบได้ศูนย์ ก็จะบวกกันสองบวกกันกับห้าได้เจ็ดอ่าเจ็ด สอง เจ็ดนะก็เลขสวยนะครับสอง เก้า ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ดนะครับสำหรับในรางวัลที่หนึ่งนะในสูตรนี้นะครับก็จะเป็นในที่ในสอง เก้า ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ดอ่าเลขเบิ้ลแน่นอนนะครับเนาะเลขหาม ก็ขอให้ถูกนะฮะขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสองเจ็ดในงวดที่แล้วผมก็ชอบนะอ่านะฮะต่อไปก็จะเป็นในที่ในอีกสูตรหนึ่งอ่ะนะฮะลองนำไปนะหรือจะซื้อของงวดที่แล้วนี่แปดห้าหรือแปดสี่หรือห้าสี่ เนาะหรือหกห้าหรือห้าสามเนี่ยเนาะอาจจะซื้อของเดิมก็ได้ งวดที่แล้วมาสองหลักนะฮะงวดนี้ก็ขอให้มาสามหลักเลยแล้วกันนะขอเน้นๆเนาะสามหลักตรงท้ายนี้แล้วกันนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรอีกสูตรหนึ่งนะฮะเป็นสูตรห้าศูนย์หนึ่งนะครับก็สูตรนี้ในงวดที่แล้วออกไปที่ในแปด แปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสองนะ มาสักหลักไหมไม่มีสักหลักเลยนะครับไม่เข้าสักตัวนะครับอ่ะมาดูในงวดนี้แต่ครั้งก่อนนี้เนาะมันมาหลักสิบก็ยังมาอยู่เนาะครั้งก่อนเนี่ยหลักสิบหลักหมื่นนะมานะถ้านำไปตัดเนี่ยเข้าสองตัวด้วยนะในงวดที่แล้ว ก็ลงเป็นงวดที่ งวดหนึ่งงวดสองงวดสามลงเป็นงวดที่สี่นะอืมลงงวดที่สี่มาดูขั้นตอนสูตรหาในหลักแสนนะครับก็นำในหลักหมื่นอ่าหลักแสนนะครับ หลักแสนสิบบนหน่วยบนดึงลงมาสองแล้วก็หลักสิบล่างคูณเก้า แปด สองเป็นสิบหก ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า สองดึงลงมาสี่ ห้า ห้า เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้าจะบวกกันห้าบวกกับห้าเป็นสิบหกบวกกันกับสองก็จะเป็นแปดในหลักแสน ส่วนในหลักสิบนะฮะก็จะนำในหลักหมื่นนะฮะ คูณด้วยเก้า สิบบนคูณสองกับห้านะแค่นี้นะฮะหนึ่ง เก้าได้เก้า สอง สองเป็นสี่ สอง ห้าเป็นสิบจะบวกกันสี่บวกกันกับเก้าเป็นสิบสามนะได้สามในที่ในหลักหมื่นส่วนในที่หลักพันหลักพันก็นำในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเก้า สิบบนคูณแปดโดยบนคูณหกนะครับหนึ่ง เก้าได้เก้า แปด ห้าเป็นสี่สิบ หก สองเป็นสิบสอง จะบวกกันเก้าบวกกันกับสองเป็นสิบเอ็ดนะได้หนึ่งในที่ในหลักพัน ส่วนในหลักร้อยนะฮะหลักร้อยก็จะนำในหลักร้อยนะฮะคูณด้วยเลขคงที่สามหน่วยบนคูณแปด สิบล่างคูณเก้า แปด สามเป็นยี่สิบสี่นะครับแปด สองเป็นสิบหก เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า หกบวกกันกับสี่เป็นศูนย์นะฮะเหลือห้าเนาะในที่หลักร้อย แล้วก็ในที่หลักสิบนะครับก็นำในหลักหมื่นคูณเก้า หลักหน่วยบนคูณสองกับห้านะฮะ อ่ะขออภัยเออเอาของงวดก่อนนะมันต้อง อืมผ่านอีกแล้ว หลักหมื่น หลักพันสองกับหกหลักร้อย เป็นเก้าหลักสิบเป็นสามหลักหน่วยบนเป็นห้า หนึ่ง ห้าได้ห้า หนึ่ง สองได้สอง หนึ่ง หกได้หก แปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสอง สาม ห้าเป็นสิบห้า สอง ห้าเป็นสิบ จะบวกกันห้าบวกกับห้าเป็นสิบ สองบวกกันกับหกเป็นแปด แปดบวกกับสองได้ศูนย์ ห้า ศูนย์นะอย่าบอกนะว่าห้าศูนย์เก้าหรือห้าศูนย์แปดนี่สวยเลยนะถ้าห้าศูนย์แปด หารในหลักหน่วยนะครับหลักหมื่นคูณห้ากับแปด หลักร้อยคูณห้ากับเก้าหลักสิบบนคูณห้ากับแปดหน่วยบนคูณห้า สิบล่างคูณห้า หนึ่ง ห้าได้ห้า หนึ่ง แปดได้แปด แปด ห้าเป็นสี่สิบ แปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสอง ห้า ห้า ยี่สิบห้า แปด ห้าเป็นสี่สิบเป็นศูนย์ สอง ห้าเป็นสิบเป็นศูนย์ ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า จะบวกกันห้าบวกห้าเป็นสิบ อ่าแล้วก็สองกับแปดบวกกันเป็นศูนย์นะครับแล้วก็เหลือห้า อืมเอ๊นะครับมันเป็นเลขเบิ้ลเลขหามทั้งสองสูตรเลยนะครับเมื่อกี้นี่ก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดสองเจ็ดเนาะอันนี้ห้าศูนย์ห้าหลักแสนนะครับหลักหมื่นหลักพันหนึ่ง หลักร้อยนะครับห้าหลักสิบศูนย์แล้วก็หลักหน่วยก็จะเป็นในที่ในห้าเนาะ <laughs> เอ๊ะงวดนี้จะออกเบอร์เลขเบิ้ลเลขหามหรือเปล่าเนาะผมว่านะครับไม่แน่ หลักแสน นะครับหลัก หมื่นหลักพัน หลักร้อยแล้วก็หลักสิบหลักหน่วยเนี่ยนะครับ อ่ะก็ลองนำไปสลับเนาะเออมันออกไปแล้วนี่นะครับเนาะ <laughs> ออกไปแล้วในงวดที่แล้วเนาะ อ่ะและนี่ก็จะเป็นในสูตรรางวัลที่หนึ่งนะครับสูตรนี้เป็นสูตรห้าศูนย์หนึ่งเนาะอืมก็อย่าลืมนำไป ตัดสลับกันอยู่ในนี้แล้วกันนะเผื่อจะโชคดีเหมือนในสองสีในครั้งก่อนเนี่ย เนาะเออนี่แหละนะครับ ไม่ใช่ว่าจะออกเลขเดิมหรืองวดนี้เนาะ <laughs> อ่ะคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อจะจับไปหลายตัวนะครับสำหรับในสูตรรางวัลที่หนึ่งทั้งสองสูตรเลยนะครับอ่ะสำหรับในสูตรนี้ก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับก็ใครอยากได้ในสูตรไหนนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้ก็ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ